ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชร ดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ศาลยุติธรรม พุทธศักราช 2565 ถึง 2568 และนโยบายประธานศาลฎีกา พุทธศักราช 2567 ถึง 2568 ที่ว่ายึดมั่นในหน้าที่ตามวิถีตุลาการ โดยนายเบญจพล อัศวัฒน์วิไกร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชร และมีผู้พิพากษา 2 คน ผู้พิพากษาสมทบ 22 คน ข้าราชการ พนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการ รวมทั้งสิ้น 25 คน บุคลากรทุกคนมีจิตสำนึกที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ มุ่งเน้นการยกระดับการอำนวยความยุติธรรม การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน พัฒนารูปแบบในการให้บริการประชาชนผู้มีอรรถคดีอย่างมีประสิทธิภาพ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชร ดำเนินงานด้านบริหารจัดการคดี ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2567 ประกอบด้วยข้อมูลดังต่อไปนี้ คดีแพ่งคงค้างมา 11 คดี รับใหม่ 152 คดี รวมทั้งสิ้น 163 คดี คดีแล้วเสร็จ 132 คดี คิดเป็น 80.98% คดีอาญาคงค้างมา 11 คดี รับใหม่ 99 คดี รวมทั้งสิ้น 110 คดี คดีแล้วเสร็จ 96 คดี คิดเป็น 87.27% และไม่มีคดีที่จำเลยต้องขังเกิน 6 เดือน สถิติคดีจำนวนคำร้องขอปล่อยชั่วคราวในระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2516 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2567 รวมทั้งสิ้น 203 คำร้อง จำแนกเป็นคำร้องที่ศาลมีคำสั่งตั้งผู้กำกับดูแลจำนวน 157 คำร้อง คิดเป็นคำร้องร้อยละ 77.3% และคำร้องที่ใช้ระบบประเมินความเสี่ยงจำนวน 139 คำร้อง คิดเป็นร้อยละ 96% สถิติคดีเข้าสู่ระบบการไกล่เกลี่ย ระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 31 มกราคม 2517 จำแนกเป็น 2 กรณีดังนี้ สถิติคดีการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 20 ตี มีจำนวนคำร้องที่เข้าสู่ศาลรวมทั้งสิ้น 24 เรื่อง ไกล่เกลี่ยแล้วเสร็จจำนวน 21 เรื่อง ค้างไปจำนวน 3 เรื่อง ไกล่เกลี่ยสำเร็จจำนวน 13 เรื่อง คิดเป็นคดีที่ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องสำเร็จ 54.16% สถิติการไกล่เกลี่ยหลังฟ้อง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 20 ทวิ มีคำฟ้องคดีแพ่งที่เข้าสู่ศาลรวมทั้งสิ้น 120 คดี คดีที่เข้าสู่ระบบการไกล่เกลี่ยรวมทั้งสิ้น 60 คดี คดีที่ไกล่เกลี่ยสำเร็จรวมทั้งสิ้น 50 คดี คิดเป็นคดีแพ่งที่เข้าสู่ระบบการไกล่เกลี่ย 60% คิดเป็นคดีที่ไกล่เกลี่ยสำเร็จ 83.33% ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชร ได้ดำเนินงานจัดกิจกรรมโครงการเพื่อให้สอดคล้องตามนโยบายประธานศาลฎีกาที่ว่า สานต่อสร้างเสริมและส่งต่ออย่างยั่งยืนดังนี้ โครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและหน่วยงานต่างๆ ให้มีความเข้าใจเรื่องการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง เพื่อยุติข้อพิพาทแทนการฟ้องคดีประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องมีการบรรยายให้ความรู้ การสาธิตการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องจำลอง ให้แก่ประชาชนนักเรียนและนักศึกษา ประชาสัมพันธ์การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องในที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน จัดนิทรรศการร่วมกับหน่วยงานในจังหวัดกำแพงเพชร โดยเชิญชวนให้ประชาชนนำคดีเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง และประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางเว็บไซต์ของศาลและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดกำแพงเพชร เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายประธานศาลฎีกา สานต่อ ข้อ 2 การระงับข้อพิพาททางเลือก โดยคำนึงถึงความเหมาะสมตามสภาพเศรษฐกิจและสังคม โครงการนวัตกรรมระบบแจ้งข้อมูลคำฟ้อง เพื่อจัดทำสำนวนไกล่เกลี่ยโดยไม่ใช้สำนวนคดีหลัก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยให้จัดทำสำนวนไกล่เกลี่ยได้เร็วขึ้น ลดการเคลื่อนไหวของสำนวนคดีหลัก ผู้ประนีประนอมคดีครอบครัวสามารถศึกษาข้อมูลประกอบการไกล่เกลี่ยได้สะดวก รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยการนำระบบ Google Form และระบบ Google Drive มาประยุกต์ใช้สำหรับการส่งต่อข้อมูลคำฟ้อง และภาพถ่ายดังกล่าว เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายประธานศาลฎีกา เสริมสร้าง ข้อ 8 นวัตกรรมเพื่อลดขั้นตอนในการทำงาน เพิ่มประสิทธิภาพและความรวดเร็วในการให้บริการประชาชน โครงการนวัตกรรมกำหนดวันนัดและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดกำแพงเพชร รวดเร็วฉับไว โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อมีวัตถุประสงค์ให้บริการแก่คู่ความและทนายความที่ยื่นฟ้องในกรณีที่มีเด็กและเยาวชนเป็นผู้เสียหาย ตามพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัว และวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว พุทธศักราช 2553 มาตรา 167 ได้ทันเมื่อศาลประทับรับฟ้องโดยที่คู่ความไม่ต้องเดินทางไปสถานพินิจและไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายประธานศาลฎีกา เสริมสร้าง ข้อ 8 นวัตกรรมเพื่อลดขั้นตอนในการทำงาน เพิ่มประสิทธิภาพและความรวดเร็วในการให้บริการประชาชน และเป็นการส่งเสริมและพัฒนาประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อให้เยาวชนและประชาชนเข้าใจกระบวนการทางศาลและรับรู้ถึงสิทธิหน้าที่ของตนเองตามกฎหมาย โครงการกิจกรรมกลุ่มครอบครัว Family Group Counseling มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน และครอบครัวรับรู้บทบาทและหน้าที่ที่รับผิดชอบของตนเอง สนับสนุนให้เกิดการพัฒนาทักษะทางสังคมอย่างเหมาะสม ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีความเข้าใจและตระหนักถึงปัญหาของตน โดยนำกระบวนการกลุ่มครอบครัวมาประยุกต์ใช้ในการสร้างแรงจูงใจและแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายประธานศาลฎีกา สานต่อ ข้อ 1 การอำนวยความยุติธรรมเพื่อคุ้มครองสิทธิของประชาชน และความมั่นคงของสังคม และข้อ 3 การนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการปฏิบัติงานเพื่อลดขั้นตอน ลดระยะเวลา ลดภาระในการปฏิบัติงานของบุคลากร และเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชน โครงการ Case Conference โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการจัดประชุมหาแนวทางแก้ไข บำบัดและฟื้นฟูเป็นรายบุคคลให้เหมาะสมกับสภาพความผิดและตัวผู้กระทำความผิด ผู้เสียหายได้รับการเยียวยาและชดใช้ในความเสียหาย และสนับสนุนการพิจารณาพิพากษาคดีของศาล โดยดำเนินการประชุมผ่านระบบการประชุมทางจอภาพ Google Meet เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายประธานศาลฎีกา ส่งต่ออย่างยั่งยืน ข้อ 5 การเชื่อมโยงและบูรณาการ การปฏิบัติราชการของหน่วยงานภายในศาลยุติธรรม หน่วยงานภายนอก และผู้เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม โดยสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน โครงการศูนย์การเรียนรู้และพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิตสำหรับเด็กและเยาวชน ครั้งที่ 1/2568 เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2517 ณ เรือนจำกลางกำแพงเพชร โดยเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามโครงการพระราชทานโคกหนองนาโมเดล การเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย ทำปุ๋ยไส้เดือน ทำอิฐบล็อก เกษตรอินทรีย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเด็กเยาวชนและผู้ปกครอง เพื่อกระตุ้นให้เกิดการตระหนักรู้ถึงคุณค่าของตนเอง เสริมสร้างแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพ เสริมสร้างทัศนคติเชิงบวกที่มีต่อตนเองและครอบครัว สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองได้อย่างเหมาะสม เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายประธานศาลฎีกา ส่งต่ออย่างยั่งยืน ข้อ 6 ความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โครงการบริการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตของเด็กและเยาวชนสำหรับสถานศึกษาระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา JFC Care โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบริการให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตแก่เด็กเยาวชนในวัยเรียน แนะนำให้ความรู้ทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องแก่บุคลากรของสถานศึกษา ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน โดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาสนับสนุนในการปฏิบัติงาน เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายประธานศาลฎีกา สานต่อ ข้อ 6 ส่งเสริมและพัฒนาการประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อให้เยาวชนและประชาชนเข้าใจและตระหนักถึงกระบวนการของศาลและรับรู้สิทธิของตนตามกฎหมาย โครงการนวัตกรรม แจ้งซ่อมฉับไว แก้ไขฉับพลัน ผ่านระบบ QR Code โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชน และบุคลากรภายในหน่วยงาน เพื่อให้ได้รับความสะดวกในการใช้วัสดุและครุภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งหากเกิดความเสียหายหรือขัดข้อง สามารถสแกน QR Code เพื่อแจ้งให้วิศวกรประจำศาลเข้าทำการตรวจสอบและแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที โดยสอดคล้องกับนโยบายประธานศาลฎีกา สานต่อข้อ 3 การนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการปฏิบัติงาน เพื่อลดขั้นตอน ลดระยะเวลา ลดภาระในการปฏิบัติงานของบุคลากร และเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการแก่ประชาชน โครงการแจ้งเตือนปฏิทินเรียลไทม์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแจ้งเตือนข้อมูลกิจกรรมภายในศาล การแจ้งเตือนวันนัดพิจารณารายวัน ป้องกันการหลงลืมและสนับสนุนช่วยเหลือในการทำแผนงานต่างๆ ของผู้บริหาร ผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายประธานศาลฎีกา สานต่อข้อ 3 การนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการปฏิบัติงาน เพื่อลดขั้นตอน ลดระยะเวลา ลดภาระในการปฏิบัติงานของบุคลากร และเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการแก่ประชาชน ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชร ได้มุ่งเน้นการพัฒนาองค์กรพร้อมกับการเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ โดยยึดหลักส่งเสริมและพัฒนาตามนโยบายที่ดำเนินการมาแล้ว เพื่อความต่อเนื่องและยั่งยืน เสริมสร้างและพัฒนาสิ่งใหม่ เพื่อการอำนวยความยุติธรรมตามภารกิจและหน้าที่ของศาลยุติธรรม ยึดมั่นและตระหนักในการทำหน้าที่ภายใต้กฎหมาย เพื่อความสงบสุขของสังคม ด้วยระบบคุณภาพและระบบคุณธรรม ตามนโยบายประธานศาลฎีกา นางชนาการ ธีรเวชพลกุล ที่ว่า สานต่อ เสริมสร้าง และส่งต่ออย่างยั่งยืน